สบ,สบายดีทุกคนวันนี้จะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นเดอ้ออาหารเพิ่อยู่หนองเนียงนี่จ้าใครไปใครมาอย่าลืมมาแวะดเดอ้อคาเฟ่เพิ่นซื้อคาเฟ่ป้าวาซานแต่ว่าอาหารการกินเป็นอาหารแบบญี่ปุ่นเดอ้อแล้นพาไปบึ่งเมนูเดอ้อนี่ก็คือเมนูทางร้านของเพิ่นนะจ้าราคาเป็นเซตนี้แสนปลายอัพจ้าเฮาสามารถสั่งเดียวสั่งอย่างใดเดอ้อแต่ก่อนจะไปกินกันนะ ู้าอยากไส่โซ่อุ่นๆใส่กรนาหนาวนี้เดียเด๋ยวเรนฝากส่งทางติดต่อไว้ในคอมเมนต์ให้นะจ๊ะและหลังจากหากินอิ่มกินอย่างแล้วเขาจะไปเทศกาลคำใะทุกพ้นทีพาไปซื้อคำเด้ออาจ๊ะยิ่งหุ่นเขาขายเป็นแม็ดเาส่งนแน่นอนขึ้นซื้อว่าคาเฟ่ก็ต้องมีเค้กมีเมนูเครื่องดื่มน้ำนั่นจ๊ะ วันนี้มนเมนูที่เรนสั่งก็คือเคอรี่แฮมเบอร์เกอร์จ้าอันนี้เป็นของแฟนแลนเดมี่เกรกแฮมเบอร์เกอร์ส่วนของเรยลนดนเนาะจะเป็นไก่ทรเรยากิจ้าสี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  สร้างคนละเมนูผ right? ัดกันซิมเดนมักสุดก็คือไก่เทริยากิเลยเด้อส่วนตัวเลยได้อันนี้นะและถ้าเขาสร้างเป็นเซพิันจะแถมน้ำฝีให้แบบนี้เลยนะแล้วเขาก็ไปกันโตที่เทศกาลค่ะเสื้อฮันไหนเจ๊ของหลางเขาอมคือยอันนี้อ้าวอย่าบอกนะนั้นไอเขาภายในงานคือดูลาอลังการ เอาคำมาโซ่กันแบบนี้เลยอยากซื้ออย่างางจัดไปได้เลยทุกคนนอกจากนั้นยังมีแบบทำหอกทำหูนะเพื่อนเอาตัวมอนตัวอย่างมาโซ่แบบนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็คือจะจบกันแค่นี้นะส่วนคลิปหน้าจะพาไปใส่นั้นกดติดตามแน่นไว้เลยบ๊ายบาย